คลิปนี้มาดูวิธีการใช้งานการโทรฉุกเฉินบนมือถือ Samsung ตัวอย่างในคลิปเป็นรุ่น Samsung Galaxy A03 เวอร์ชัน Android 13 วิธีแรกให้เพื่อนๆไปที่แอปการโทร แตะจุด 3 จุด มุมขวาบน เลือกเบอร์โทรด่วน ให้เราเลือกหมายเลขที่ต้องการใช้โทรด่วน เราจะเลือกได้ตั้งแต่หมายเลข 2 ขึ้นไป ผมจะลองเลือกเป็นหมายเลข 8 ขั้นตอนต่อไปเลือกรายชื่อที่เราต้องการใช้โทรด่วน และใช้กับหมายเลขที่เราเลือก เสร็จแล้วเราก็ออกจากหน้านี้ได้เลย วิธีเรียกใช้งานให้แตะแอปการโทร แตะค้างบนหมายเลขที่เราตั้งค่าไว้ ตัวมือถือก็จะทำการโทรหาเบอร์ฉุกเฉินที่เราเลือกไว้ ส่วนวิธีที่ 2 ให้ไปที่การตั้งค่า เลือกหัวข้อความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉิน เลือก sos ฉุกเฉิน เลือกหมายเลขฉุกเฉินที่ต้องการโทร จะมีเบอร์หน่วยงานต่างๆ แสดงขึ้นให้เราเลือก หรือถ้าเราอยากกำหนดเองให้เลือกเป็นเบอร์ที่กำหนดเอง แล้วพิมพ์เบอร์มือถือลงไป เสร็จแล้วออกจากหน้านี้ได้เลย วิธีเรียกใช้งาน ให้เรากดปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดเครื่องติดต่อกัน 5 ครั้ง ตัวมือถือจะขึ้นหน้าการโทรฉุกเฉินตามคลิป จากนั้นเราก็ทำการปัดปุ่ม sos เพื่อทำการโทรฉุกเฉิน เพื่อนๆลองไปใช้งานกันดูนะครับ